มันเป็นการเลือกซื้อของสินค้าเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยที่แบบเราไม่ต้องเหนื่อยอ่ะมันอาจจะเดินเหนื่อยหน่อยเพราะมันใหญ่มีให้เลือกเยอะแต่คือมันสบายมีแอร์มีอะไรเงี้ยหลายคนก็เลยเลือกเข้ามาเดินในโฮมโปรเนาะเพราะว่ามีสินค้าให้เราเลือกมากมายแล้วก็มีสินค้าแบบ
ทุกคนได้ยินไหมอ่ะ
พูดถามว่าอะไร
ต่อเลยค่ะ
ก็คือ มีครบคือใครไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านตกแต่งบ้านหรือว่าสุขภัณฑ์หรือว่าของใช้ทั่วไปเนี่ยคือมีหมดมาครบจบที่โฮมโปรได้เลย คือต้องบอกว่าตลอด1ปีหรือตลอดหลายๆครั้งเนี่ยก็คือ1ปีเนี่ยเขาจะมีแคมเปญอะไรมาจัดมากมายแล้วก็มีส่วนลดคือถ้าใครเดินเป็นประจำเนี่ยจะทราบเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้เขามีลดราคาท้ายเดือนนี้มีลดราคาเดือนหน้ามีลดราคาก็เลยแบบว่าอยากให้ฝากติดตามกันผมบอกเลยว่าคือของใช้เนี่ยคือคุ้มค่าแล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอน
ลืม
กี้ดูทีวีชอบมากวันนี้มาก็จะเน้นเรื่องทีวีนะฮะวันนี้ทีวี very big big นะ
Yes, yeah, สวยสวย
very สวยนะ ทีวีสวยมากต้องบอกว่าทีวียุคนี้เนี่ยคือใหญ่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าราคาเนี่ยคือถูกลงเยอะมากถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยทีวีที่เป็นไซส์ใหญ่มากเนี่ยแพงมากคือเราไม่สามารถจับต้องถึงได้เลยตัวผมก็ยังไม่ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ
เราทำงานอ่ะ
big size ไซส์ใหญ่มากแล้วก็ราคาคือหลายคนเนี่ยจับต้องถึงแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือดีไซน์ต่างๆเนี่ยสวยงามมากขึ้นบางไร้ขอบไร้อะไรเงี้ยคือดีมากๆก็อยากให้มาดูตอนนี้คือทีวีไม่แพงจริงๆครับผม
ใครอ่ะ งานบอกไม่อยากไม่ได้หรอกขอที่มันต้องงานต้องงาน พูดถึงความรู้สึกกามินด้วยวันนี้ได้มาทำงานกับเกี่ยวกับแน็กด้วยค่ะ
오늘 행사 에 참 여하는 기분을 소감을 한번 부탁드리겠습니다.
정말 기쁘고요. 예, 이제 한국에는, 그러니까 홈프로가 한국보다는 잘 돼 있는 것 같아요. 한국에는 뭐 대형마트나 이마트 뭐 등등 뭐 대형마트에 뭐 푸드 같이 이제 속해져 있는 뭐 백화점 이런 식으로 돼 있는데 이제 여기는 가전제품이랑 집에서 사용하는 모든 제품이 같이 다 편하게 볼 수가 있어서 너무 진짜 처음에 왔을 때 진짜 깜짝 놀랐어요. 그래서 찰리가 여기 자주 데리고 오거든요. 그래서 너무 진짜 올 때마다 볼 게 많아서 그냥 한두 시간은 금방 가는 것 같아요.
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาในวันนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เกาหลีเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะมันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตรวมที่รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างแล้วก็รวมไปถึงพวกอาหารด้วยแต่ว่าที่นี่ก็คือโฮมโปรก็คือมีแต่พวกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดเลยอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดก็จบที่นี่หมดเลยอะค่ะก็รู้สึกแปลกแล้วก็รู้สึกน่าทึ่งมากๆพอมาทีเดินทีก็เดิน1-2 ชั่วโมงเลยค่ะรู้ตัวอีกทีก็หมดเวลาแล้ว
ไม่ได้เดินได้อย่างเดียวนะคือต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่อุปกรณ์ก่อสร้างเดียวบางที่มีร้านอาหารด้วยเพราะว่าเรายังกินข้าวกันในโฮมโปรอยู่เลย
อ่า
네.
ชอบอะไรเป็นพิเศษในโฮม
อะไรนะ
ค่ะ
โปร
첩, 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 찡 찡.
홈 프로 에 서 제일 좋아하는 거는 뭔지 한번
오, 저도 사실 TV를 <laughs> 좋아해서 좀 집 꾸미는 거를 좀 좋아하기 때문에 TV나 뭐 좀 큰 것들, 제가 자주 볼 수 있는 것들을 중요하게 생각하고 제가 자주 사용하는 물건들을 좀 중요하게 생각하는 편이에요. 그래서 TV, 세탁기, 뭐 냉장고 이런 것들은 중요하게 생각합니다.
ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆแบบคุณภาพดีๆอะค่ะเพราะกามินตัวส่วนตัวจะชอบทีวีดูทีวีอยู่แล้วแล้วก็ชอบแต่งบ้านก็จะชอบดูพวก
좋은 걸로.
อุปกรณ์แต่งบ้านของตกแต่งแล้วก็รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆคุณภาพดีๆไว้ใช้ที่บ้าน
อืม
แล้ววันนี้แน็กคิดว่าจะติดไม้ติดมืออะไรกลับบ้านบ้างไหมคะ
ติดผมก็พูดตรงนะผมก็พยายามขออยู่ พยายามขออยู่ต้องบอกว่า คือโฮมโปรกับผมเนี่ยได้โอกาสก็ต้องขอบคุณโฮมโปรจริงๆที่แบบว่าให้เราได้ร่วมงานด้วย แล้วก็คือใจดีมากๆโฮมโปรเนี่ยส่งตู้เย็นมาให้ผม ส่งตู้เย็นส่งแอร์มาผมนี่ชอบเลยเพราะว่าผมแบบได้มานี่คือผมไปตั้งในแต่ละบ้านเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจริงๆเลยว่าแบบว่าเห็นตู้เย็นเลยอ่ะ
맞아 요, 맞 아요.
คือผมก็แบบเขาให้มาผมก็ใช้จริงๆทุกๆอย่างเลยครับผมแล้วคือจริงๆเนี่ยนี่ตอนนี้กำลังขอกระเบื้องคลิกล็อกอยู่ อันนี้พูดตรงๆนะพี่
<laughs>
กำลังขอกระเบื้องยางกับกระเบื้องคลิกล็อกอยู่ใช่
Love you.
โอเคฝากหน่อยค่ะ
อ่ะฝากก่อนก็คือว่าฝากย้ำอีกทีนึงครับใครที่ชอบการตกแต่งบ้านหรือว่าคิดกำลังจะสร้างบ้านไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าอะไรต่างๆอุปกรณ์ช่างเนี่ยคุณมาที่โฮมโปรเนี่ยครบจบในที่เดียวเลยมีทุกๆอย่างเลยนะฮะและที่สำคัญตอนนี้ทีวีราคาไม่แพงแล้วก็เครื่องใหญ่สวยภาพเนี่ยคือโคตรชัดเลยก็คือแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใครว่างตอนนี้กำลังหาทีวีก็มาเดินดูได้เลยต้องรีบๆมานะครับต้องอะไรนะฮะ
ผ่อนได้ด้วยใช่ไหม ผ่อนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ผ่อนได้ด้วยคือมีทั้งผ่อนทั้งไม่ได้แค่ทีวีอย่างเดียวนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วว่าจะมีการที่สามารถผ่อนได้ไม่ได้ว่าต้องจ่ายทีเดียวจบนะก็ลองมาดูโปรโมชั่นดูแบบโปรต่างๆที่ว่าตอนนี้เขาจัดให้เพื่อนๆอยู่ผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เรามาเน้นเรื่องทีวีใครที่จะเลือกทีวีเนี่ยผมบอกว่าคุณต้องมาเลือกหลายวันหน่อยเพราะว่าการเลือกทีวีเนี่ยเดินวันแรกเนี่ยบางทีปวดหัวเลยนะ <laughs> เดินทั้งวันเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันตัดสินใจในการเลือกยากมากแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือมีความพิเศษต่างๆกันไปก็ฝากด้วยครับใครคิดจะสร้างบ้านหรือว่าตกแต่งบ้านเครื่องใช้ครัวเครื่องมือช่างมาที่โฮมโปรจบเลยครับผม
โอเคอะ วันนี้เป็นอีเวนต์แรกที่หลังจากกามินกลับมาไทยป่ะคะ
ใช่ไหม
ที่เป็นออกเจอสื่อนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมวันนี้เป็นอีเวนต์แรกนะฮะแล้วก็มาลุ้นกันว่าหลังอีเวนต์จะมีดราม่าอะไรหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแต่ละทีและคือผมจะชอบไม่มีการเตรียมกันก่อนด้วยเพราะว่าเวลาออกมาอย่างเงี้ยผมก็ชอบให้เป็นอะไรที่เราได้พบสิ่งจริงๆพบทุกอย่างไม่มีการพูดคุยอะไรกันคือเราต้องตอบอะไรให้มันเป็นความจริงแล้วก็
가민에서 한국에 와서 사진 사
ไม่ว่าจะดีจะเลวจะร้ายอะไรนะครับสุดท้ายเดี๋ยวเราไปลงที่ล่ามเตียนะครับ
찰리가
สนุกสนุกครับผม
이 번 에 인 터뷰 끝 나 고 드라 마가 생 길 지
พูดเหมือนทำใจมาแล้วเลยว่าจะต้องมี feedback ยังไง
ไม่ทำใจเพราะว่าผมรู้อะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจริงๆผมอยากให้ทุกอย่างมันสวยหรูอ่ะผมก็เตรียมก่อนออกมาสิใช่ป่ะผมก็แค่บอกว่าให้ตอบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จบแล้วผมอะไรใครใส่แพนด้าโคตรน่ากลัวเลยยืนอยู่ตรงนั้นเห็นป่ะหน้ากากแพนด้า <laughs> ก็คือว่าเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสผมสองคนมากเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆนักข่าวสื่อข่าวทุกที่ที่แบบว่ายังมาหากันอะไรเงี้ยไม่รู้จะเบื่อกันเมื่อไหร่นะ
안 될 지 막 그냥 기대하고 있다 고. 팬 다 가면인가? 신 고 있는 분
เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปมาเรามาฟังสัมภาษณ์อันน่าระทึกกันต่อเลยดีกว่าครับผม
ทุกอย่างมันคลี่คลายมันดีขึ้นหรือยังจากบรรยากาศก่อนหน้านี้มันดราม่าเยอะเหลือเกินก่อนหลังจากที่น้องกลับเกาหลีอ่ะ
คือผมว่า คือผมจะพูดให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า ผมว่ามันสนุกดีนะที่เพื่อนๆได้เห็นนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เหมือนคู่รักนักแสดงทั่วไปที่ว่าคุณจะต้องมีความลับมีเรื่องอะไรไม่พอใจแล้วก็เก็บอยู่นั้นคือผมกับเขาเริ่มมาด้วยทุกอย่างเราเริ่มจีบให้ทุกคนได้เห็นเริ่มคุยให้ทุกคนได้เห็นพวกคุณก็ต้องรับให้ได้ในทุกมุมมองด้วยไม่ได้แบบว่ามองแต่เรื่องอะไรนะ
에 대해 서 찰리 랑 지금 뭐
เรื่องที่สวยงามอย่างเดียวหรือสิ่งที่พวกคุณคอมเมนต์กันหรือว่าต้องการแค่ว่ามุมที่สวยหรูมุมที่สวยหรูถ้าพวกคุณต้องการงั้นจริงๆอ่ะผมก็ทำให้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างเงี้ยผมก็ว่าก็ได้เห็นกันหลายมุมมองแต่ว่าอะไรแบบอีกหลายมุมมองตัวผมก็ไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดก็ยังมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแค่ว่าเอาให้เพื่อนๆได้เห็นตามจริงเท่าที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมกับเขามากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
우 리 는 라이브 통해 서 사 랑을 시 작하기 때문 에 예쁜 모습 만 보이는 게 아니 라 나쁜 모습 도 있기 때문 에 다 받아줄 수 있 다. 있을 때 드라마 생긴 게 알고 있는지
아, 그럼요. Yes.
รู้อยู่แล้วค่ะ
อืม
มีความไม่สบายใจบ้างไหมคะอยู่ที่โน่นอ่ะตอนทราบ
그리고 혹시 스트레스나 불편한 점 있으신지 드라마에 대해서.
근데 저 드라마는 괜찮은 것 같아요. 왜냐면 저는 뭐 드라마가 안 좋게 흘러가면 뭐 언제든지 저도 찰리랑 마찬가지로 받아들일 준비가 돼 있고 그걸로 인해서 뭐 슬퍼하고 말고 어차피 드라마니까요. 그래서 뭐 안 좋게 뭐 끝이 어떻게 될지 모르겠지만 안 좋게 흘러가면은 그냥 제가 비련의 여주인공 <laughs> 하면 되고 그리고 그냥 모든 뭐 드라마 어떤 드라마든 간에 제 인생은 제가 사 는 것이 고 제가 행복한 게 먼저기 때문에 그냥 드라마는 딱히 신경 쓰지 않고 그냥 별로 개의치 않아요.
คนสัมภาษณ์อะมันใจไม่ได้ คน บอกว่าให้ย้าย
그냥 제가 가고 싶은 길, 제가 선택하는 길, 그게 제가 그냥 후회 없는 선택이고 그러기 때문에 드라마는 별로 상관하지 않는 것 같아요. 아, 물론 사람이니까 슬프긴 하죠. <laughs> 근 데 괜찮아 요.
ก็คือ อาจจะมีเสียใจบ้างอะค่ะเกี่ยวกับดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นแค่ดราม่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรยังไงอะค่ะก็คือตัวเขาก็พร้อมที่จะแบบยังไงตัวเขาก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคือรู้แค่ว่ามันมีดราม่าแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบยังไงเส้นทางชีวิตเขาเขาก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอยู่แล้วอะ
อืม อืมใช่ครับผม
แล้วพอหลังจากที่กามินกลับมาไทยอะค่ะได้มีการเคลียร์ใจกันหรือยังสองคน
หมายถึงว่าระหว่างตัวแน็กกับตัว
กับตัวกามิ
กามินอะไรอย่างเงี้ย
아 그리 고
นน่ะ
ค่ะมีการแบบพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
태국에 오셔 가지 고 찰리 랑 마 음의 문제 를 해결했는지 여쭤봤어요.
อืมได้ได้ได้
Yes.
ให้เขาตอบยาวๆได้เตี
<laughs>
그냥
พูดเสียงดังขึ้นด้วย
근데 뭐 저희가 국적이 다르기 때문에 부딪히는 부분은 어쩔 수 없이 있어요. 서로 다른 사람이고 다르게 태어났고 다른 곳에서 환경도 다르기 때문에 부딪히는 것은 당연하다고 생각을 하고 그냥 모든 사람들이 다 마찬가지일 거예요. 서로 안 좋은 점이 있으면 보완을 하고 그리고 이해하고 경청하고 그리고 좋아한다면은 들어줄 수 있는 것 같아요.
ก็คือที่มีที่แบบว่ามาเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็คือยังไงอะค่ะด้วยความที่กามินก็เป็นตัวกามินพี่แน็กก็เป็นตัวพี่แน็กต่างคนแล้วก็ไหนจะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมันต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็พร้อมคือถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็รับฟังเขาเข้าใจเขาอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยอมรับว่าชอบแล้วใช่ไหมคะกามินยอมรับว่าชอบแน็กแล้วใช่ไหม
อย่างแน็กล่ะคะ
지금 찰리 좋아하는 거를 인정했는데 어떠셨어요?
ดีดีดีที่ถามเยอะๆถามเยอะๆถามเยอะๆก็ลุ้นดี
รอคำตอบรอคำตอบ
아마 아실 분들은 다 아실 거라고 생각하지만 제가 여기에 있는 이유는 물론 여러분들이 뭐 좋아해 주셔서 감사하지만 여기에 있는 이유는 오로지 찰리 때문입니다.
ก็คือคนที่รู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคือตัวเขาอยู่ที่เนี่ยค่ะเขาขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็อยู่เพราะแฟนๆด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆอะค่ะเขาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าพี่แน็ก
แล้วแน็กนะคะแน็ก
ได้ยินแบบนี้ ให้คุยก่อนให้คุยก่อนให้คุยก่อน ได้ยินแบบเนี้ยได้ยินแบบเนี้ยดีใจไหมแน็กอะ
ดีดีดีครับผมดีใจดีใจครับผมดีใจ
ดีใจไหม ใจฟูไหมใจฟูไหม
ใจฟูใจฟู
찰 리한테 이렇게 들었는데
ถ้าแน็กได้ยินแบบนี้แล้วจากปากเขาตรงนี้เลยแน็กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตลกดีตลกดี ก็รู้สึกดีรู้สึกดีที่ยินดีที่ได้รู้จัก เข้าใจยินดีที่ได้รู้จักคือเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละจริงก็ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาเข้าใจภาษาไทยขึ้นเยอะมากจนเราไม่สามารถนินทาอะไรได้แล้วนะฮะตอนนี้
ดีใจด้วยกัน
이제 태 국어 다 이 해하 셔가 지고 뒷담 을 할 것 같 대 요.
ก็คือ ต้องบอกว่าในประโยคที่เราพูดเนี่ยการจับท่าทางของเขาหรืออะไรเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจการพูดคุยมากขึ้นแล้วผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมก็ดีครับให้อะไรมันเป็นไปตามที่แบบว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งมันแบบ
그냥 자연스 럽게 흘 러가는 대 로 좋겠 다.
ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แคร์ความรู้สึกทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
Yes.
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของกามินความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไปแล้วใช่ไหม
พัฒนาขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะถ้าผมจะพูดตรงๆอะไรเงี้ยครั้งนี้มามันก็เป็นอะไรที่แบบมี
발전되 는 게
อะไรที่
찰리가 조금 씩 조 금 씩
เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอะมันดูเป็นอะไรที่แบบม
그
ี
관계를 올라가 고 있다.
ถ้าพูดตรงๆคือจริงๆขึ้นเยอะความรู้สึกที่แบบว่าเราอาจจะตัวผมนะจะเล่นอะไรที่น้อยลงแล้วก็คือเหมือนใช้ชีวิตให้เหมือนแบบชีวิตจริงมากขึ้นแบบว่าคุยกันมากขึ้นแล้วเราก็จะพยายามออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้มากขึ้นเท่าที่สุดที่เราทำได้แต่ในบางเรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจที่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินเราก็อาจจะแบบไม่ได้ให้เห็นไม่ได้บอกตลอดเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะ
보 여줄 수 있는 것을
ทราบอยู่แล้วอะเนาะผมว่าจริงๆเราโตแล้วเราดูกันออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในการตัดสินใจคำพูดอะไรหลายๆอย่างตอนนี้เหมือนวันนี้ก็พยายาม
팬들한테 좀 보여 주니 까 근 데 사 생활 비 밀 은 그냥 우리 는 보 여줄 수 있는 비 밀이다 뭐 그런 분
ให้เขาได้พูดมากกว่าตัวผมหรือว่าใครอยากรู้อะไรก็ถามเขาตรงๆแล้วก็ผมไม่ได้มีการเตรียมอะไรก่อนด้วยก็ให้พูดกัน
궁금 한 거 있으 면 그냥 가민 님한테 직접 물 어보면 달라 고 하셨어 요.
แสดงว่ากลับมาครั้งนี้ก็คือมีการคุยเปิดใจเคลียร์อะไรกันมากขึ้นในหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ต้องเคลียร์อะไรมากหรอกพี่ตามจริงอะคือถ้าคนเรามีปัญหาเราก็มีปัญหากันเวลาแบบเรา we fighting ก็สนุกสนุกดี
<laughs>
ก็เป็นเรื่องที่มันต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับผมแค่ว่าหลายเรื่องนะบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้ลึกว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นแค่ภาพข้างหน้าแต่ว่าตัวผมก็ไม่เป็นไรนะเราก็มีความสุขกับถ้าที่ทุกคน ยังดูพวกเราสองคนแล้วสนุกมีความสุข ติดตามกันไปให้โอกาสเราแล้วก็คอยสนับสนุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเราสองคนดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้
แล้วแน็ก
หลาย ๆ อย่างที่แน็กค้างคาในใจได้คุยกับน้องได้ถามได้คำตอบหรือยังคะ
คุยคุยคุยก็เราคุยกันมากขึ้น
그 얘기를 많이 나누셨다고 하셨는데 약간 그 전에 찰리가 오해하는 거 있는 거를 해결했는지 답변 드렸는지.
ต้อง
Yes.
ต้องบอกก่อนว่าหลายคนถ้าดูผ่านนี้เราอาจจะรู้สึกว่าแบบอ้าวมันคุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องจริงๆไม่ใช่นะครับคือในเมื่อเรามีน้องล่ามมาแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังสำเนียงของเขาหลายๆหลายๆอย่างจริงๆเนี่ยผมคุยกันเนี่ยหลังกล้องอะไรก็คือคุยกันรู้เรื่องจริงๆแบบคุยกันปกตินั่นแหละครับแค่ว่าเราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะเวลาเขาพูดแล้วก็ตัวผมก็พูดสลับกันบ้างแล้วก็เห็นหลายคนก็บอกอยากให้น้องล่ามพูดเยอะๆอะไรเงี้ยก็ให้พูดให้พูด
แน็ก ขอย้อนกลับไปถามที่เขาบอกว่าคนที่น่าจะรู้ความรู้สึกของเขาดีที่สุดนั่นคือเรา
ใช่ผมเลยบอกว่า
จริงๆ ในเราอยากพูดอะไรไหมอะ
จริงๆไม่อยากพูดอะไรมากนะครับก็แค่อยากพูดกับคนดูบางคนผมจริงๆไม่ค่อยชอบพูดอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบบางคนอาจจะรู้สึกไม่ดีคือหลายคนเนี่ยชอบมาถ้าเราพูดภาษาตรงๆนะผมคนพูดตรงอยู่แล้วชอบคิดแทนหรืออะไรแทนแต่บางทีผมก็อยากเตือนสติพวกคุณแบบอ้อมๆด้วยคุณอย่าลืมว่าผมเนี่ยคือคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ผมเข้าใจอะไรมากกว่าสิ่งที่พวกคุณมาแบบสอนผมหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามแล้วก็คือมาเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเหมือนมันมีหลายกลุ่มมากที่เข้ามาเพิ่มแล้วก็มาทะเลาะกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบอาจจะไม่ค่อยชอบการที่ว่าเห็นคนมาแบบ
찰리가 자 기 마음을 잘 알고 있 다 고
ตีกันหรือทะเลาะกันอะไรมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตัวผมก็ไม่ได้ชอบพูดหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอ่ะถามแล้วก็ยุคำถามมาพอไม่ตอบก็ว่าพอตอบก็ว่าพอนิ่งก็ว่าพอไม่นิ่งก็ว่าแต่สำหรับผมก็คือสนุกดีครับผมเป็น4 เดือนที่เจออะไรมากมายเจอความรักที่เข้ามามากมายเจอความเกลียดชังที่เข้ามาเจอความจริงใจเจอหลายๆสิ่งที่เข้ามามันเป็นอะไรที่ว่าดีใจมากที่ในชีวิตครั้งหนึ่งได้มาผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มันสนุก
เมื่อความรัก
รู้สึกดี
เมื่อความรักมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นสาธารณะขึ้นเรามีการประคองชีวิตของเราทั้งสองคนยังไงบ้าง
ผมเนี่ยเรียกว่าไม่ประคองเลยก็คือพยายามทำให้ทุกสิ่งดีที่สุดเท่าที่ตัวผมทำได้แล้วก็พยายามคุยกันให้รู้เรื่องจริงๆแล้วคุยรู้เรื่องคุยมากอยู่แล้วแหละเราก็คุยกันทั้งวันตลอดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่
그런데 사랑이 기도 하는데 더 하면 될 것 같는데
ต้องมีก็คือ เราทั้งสองคนหรือตัวผมเนี่ยจะคอยเตือนเขาตลอดกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นข้างหน้าว่าอะไรว่างานมันจะน้อยลงคนจะดูเราน้อยลงคนจะมาหาเราน้อยลงคนจะรักเราแล้วก็ไปเริ่มรักคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้แล้วในเมื่อถึงเวลาคุณอยากจะทำอะไรก็ทำได้แต่ว่าในช่วงนึงเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังต้องมีการควบคุมอะไรในหลายๆอย่างก่อนเพราะว่าเราอยากให้เขาแข็งแรงด้วยตัวเขาเองจริงๆผมจะเป็นคนดูออกว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีอยากไปไหนหรือทำอะไรหรือเจอนักแสดงผู้ชายคนไหนที่อยากเข้ามาแล้วปล่อยไปเนี่ยผมอาจตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ปล่อยให้ไปเจอใครง่ายอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าทุกอย่างผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาเพราะมันเหมือนกันว่าถ้าตัวเราไปอยู่ที่นู่น ตัวเขาก็ต้องรู้ดีกว่าตัวเรา เหมือนเราอยู่ที่นี่เราก็ดูออกว่าใครเข้ามายังไง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือผู้จัดการนักแสดงหรือว่าใครที่อยู่ดีหนึ่งสองสามมาจับคนที่ผมปั้นขึ้นมาแล้วไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันมีอะไรเยอะเยอะแยะมากมายนะที่เจอกันตอนนี้แล้วก็มีหลายคนที่พยายามเข้ามาในจุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือก็ดีใจนะครับผมได้เห็นหลายคนนักแสดงลงมาทำงานกัน แต่ก่อนเนี่ยจริง ๆ ต้องบอกว่า PK กับ TikTok เนี่ยนักแสดงหลายคนอี้มากเลยนะ คือไม่ยอมลงมาแล้วดูถูกกันมากแต่ว่าตอนนี้คือลงมากันแบบว่าเยอะมากมายเลย ผมบอกว่าอยากให้เปิดใจมันเราไม่อยากให้มาแบ่งแยกกันอยู่ เพราะว่าทุกคนน่ารัก น่ารักกันทุกๆแพลตฟอร์มนั่นแหละ แล้วก็มาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยคอยสนับสนุนเรา ไม่รู้พูดยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบสนับสนุนกันมา 4 เดือนเนี้มันไม่ใช่เวลาสั้นๆเลยนะที่เรายังมีคนรักมีคนเข้ามาดูเพิ่มเติมกันแบบนี้เป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆ
เมื่อกี้พูดถึงคนที่เข้ามาหากามิน มันเป็นความรู้สึกหวงหรือห่วง
ผมอะไม่นี่หรอกแต่ว่าเนื่องจากหนึ่งทำไมผมยังไม่อนุญาตเหมือนว่าเหมือนสงกรานต์เหมือนตอนสงกรานต์เนี่ยที่ผมแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ปล่อยเขาไปมากเนี่ยหลายคนเนี่ยด่าผมเยอะมากเลยนะว่าแบบทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ซึ่งผมบอกว่าคือมันมีที่ดีก็มีที่ไม่ดีก็มีแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับ เกาหลีบางคนที่มาจริงๆด้วยนะถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นเลยเหมือนที่ผมพูดทุกอย่างเป๊ะๆเลย ผมเลยรู้สึกว่าให้เขาอยู่แข็งแรงด้วยตัวเองก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่อยากไปไหนอยู่ดีนักแสดงใครทักมาชวนไป เมื่อนั้นน่ะถ้าคุณแข็งแรงคุณเข้าใจคุณแยกแยะได้ทุกอย่างจริงๆเนี่ยเราก็ตามสบายเลย
ให้เขาเรียนรู้ไปทีละ step
ใช่ครับต้องให้เรียนรู้เพราะสิ่งที่ทำไมผมไม่ได้ปล่อยใครไปง่ายๆ หรือเจอใครง่ายๆเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเขามีสัญญาเขามีงานมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา มีพรีเซนเตอร์ที่ต้องนี่อยู่ไม่ใช่อยู่ดีปล่อยไป นู่นนี่มันไม่ได้ ผมยังต้องบอกว่าถ้าวันหนึ่งที่ยังจะทำกับผมอยู่ ผมยังต้องรักษาสิ่งตรงนี้อยู่ แต่เมื่อใดที่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบว่าเป็นอิสระอยากไปไหนอยากไกลชวนไปไหน ผมตามสบายเลยแค่บอกผมก็พร้อมที่จะปล่อยแบบได้ทุกอย่างเลยใช่ครับผม
ตอนนี้สถานะค่ะ ให้เรียกว่าอะไรดีเอ่ย
ถามเขาเลยดีกว่า
แฟนไหมหรือยังไง
ใช่ถามเขาได้เลย
찰 리랑은 어떻게 불러야 되는지, 뭐 여자친구, 남자친구인지 아니면 연애 사이인지
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
아니면 썸 사이인지
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
가민님이 좀 답변 드렸으면 좋겠다고
แน็กเขินนะ
찰리 뭐예요?
สบาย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 
พี่แน็กเขาถามว่ากามินถามว่าพี่แน็กจะตอบว่าอะไรอะคะ
ไม่ผมไม่รู้ผมตอบมาตลอดอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ
ตอบว่าอะไร
อ่ะตอบ
ตอบว่าอะไรตอบใหม่ครั้งหนึ่ง
ไม่ผมไม่ตอบซ้ำแล้วผมตอบบ่อยๆอยู่ตั้งแต่เริ่มแล้วให้เขาตอบให้เขาตอบบ้าง
계속
ผมไม่ได้ชอบหวานแหววอยู่แล้วแต่ก็คือให้เกียรติที่สุดเท่าที่ทำได้
저는 아마 제가 뭐 저를 아시는 분들은 아시겠지만 어쩌면 찰리보다 제가 더 표현을 많이 할 거예요. 저의 표현은 가식이 아닙니다.
ก็คนที่รู้จักกามินดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่กามินแสดงออกไปอะค่ะมันเป็นความจริงว่าเขาแสดงยังไงกับพี่แน็กอยู่
แต่ว่าพี่แน็กอะพูดออกสื่อบ่อยมากว่าเป็นแฟน
นี่แหละ
그리고 찰리는 공개적으로 연애 사이라고 계속 말하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하세요?
Boyfriend ป่ะคะ
그럼요, 제 boyfriend.
ใช่ใช่ค่ะเป็น boyfriend นะคะ
ถ้าภาษาไทยนี่คือแฟนนะ
คนรัก
คนรักแฟนนะภาษาไทย
연애
ดีรัก
วันมอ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 
แน็กเหมือนรอคำนี้มานานใช่ไหม
ไม่ผมต้องบอกว่า แป๊บนึงขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยแกล้งทำเป็นตกใจ
จริงๆแล้วเขาเคยพูดคำนี้กับเราไหมหลัง
จริงๆเนี่ยมันมีทั้งพูดเล่นพูดอะไรจนบางทีก็คนก็สับสนเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยอยากวนให้คนงงหรืออะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาก็บางคำพูดที่ว่าพูดเล่นพูดจริงมาตั้งแต่แรกๆที่ใครเห็นนะแล้วก็เวลาสัมภาษณ์สดทีก็จะมีปัญหาทีผมก็เลยเนี่ยวันนี้ <laughs> จัดการให้เขาพูดดีกว่า
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศเป็นคู่รักกันครั้งแรกเนาะเป็นที่รักกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ก็ดีส่วนผมก็ยังอยู่ในหลักความจริงอยู่ว่าวันนี้มันดูมีความสุขนะครับผมก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างดีสุดแต่ว่าสุดท้ายเรายังอยู่ ในบนโลกความจริงในชีวิตความจริงอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันตามไป ผมว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตรักที่ ได้ทุกคนมาติดตามก็เป็นอะไรที่น่ารักดีไปให้เขาฟังนะ
이제 우리는 사랑하는 사이지만 계속 흘 러가는 대 로 잘 흘 러보 겠 다고 어떻 게 되든 간.
เดี๋ยวเวลาไม่แปลคน FC เขา หวั่นไหวแรงมาก ไม่ได้ขยับนิดหน่อยไม่ได้
อ่ะภาษาไทยที่อยากจะสอนน้องตอนนี้อยากสอนว่าอะไรดีให้เรียกแฟนหรือให้เรียก
ให้เรียกที่รัก
อะไรที่รัก
แฟนหรือที่รัก
가민님한 테 태국 어 를 한국 말로 가르치고 싶 은 지
ผมไม่สอนผมไม่ใช่คน อะไรจะเรียกอะไรก็เรียกจะเรียกไอ้แน็กอะไรก็ได้ผมเฉยๆหมดเลยก็คือแค่ขอให้ กับทุกคนที่มาวันนี้ ขอให้น่ารักกับทุกคนที่ยังให้โอกาสเราอยู่เพราะต้องบอกว่า ผมเนี่ยเป็นคู่ที่บางคนเนี่ยดูเนี่ยเขามองมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากแล้วมันเข้าไปกวนชีวิต
อยากให้พี่แน็กเรียกเราว่า
ใครหลายคนมาก มันไปเด้งข่าวอยู่ตรงนู้นบางทีผมเข้าใจมันน่ารำคาญมากไปเด้งใน Facebook ไปเด้งใน IG คนหลายคนเพื่อนผมไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบให้โอกาสเราอ่ะผมอยากเน้นเรื่องว่าให้เขาน่ารักน่ารักกับคนที่ให้โอกาสเขาให้เขาได้มาอยู่จุดนี้ให้เขาได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผม
แล้ว กามินล่ะคะกามินอยากให้พี่แน็กเรียกว่าอะไรคะ
그리고 가민님은 찰리가 가민님을 뭘로 불렀다고 얘기 들었어요.
어, 가끔 이제 찰리가 <laughs> my love이라고 부를 때가 있는데 듣기 좋은 것 같아요.
ก็บางครั้งจะมีบางครั้งที่พี่แน็กเรียกกามินว่า my love อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะโอเคเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
เรียกนานแล้วเรียกนานแล้ว
เราเรียกได้ไหมคะเรียก
เรียก
ลองเรียกให้ดูหน่อยนะไม่แต่ว่าถ้าจะเรียกคือจะเรียกแบบชีวิตจริงนะผมต้องบอกว่าข้างหลังผมจะเรียกแบบ
ตอนนี้ได้ไหมคะ
my love my love ผมจะอาจจะไม่ได้สวีทหรือแบบว่ามันเรียกแบบมุ้งมิ้งมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตามใจใครเพราะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นภาพเหมือนที่แบบทุกคู่ที่แบบใครทำอะไรแล้วเราต้องมาตามมาเรียกแบบเอ๊ะที่เราเงี้ยคือผมจะเรียก
솔직한 모습 로
my love my love ของผมเป็นปกติ
보여주는 식으로 하고 싶어요.
ใช่ใช่ก็คือก็ บางทีก็จะเรียกกามินด้วยเวลาถ้าหลังกล้องต้องบอกว่าผมจะเป็นคนที่เสียงต่ำมากนะแล้วเวลาเรียกก็คือจะเป็นสองอย่างที่เรียกคือกามินกามินกับ my love my love จะมีประมาณนี้แหละใช่ใช่
แต่ถ้าในชีวิตจริงปกติเขาเรียกแน็กว่าอะไรอย่างแน็กก็อาจจะมี
นะคะ
ชาลี
my love
ชาลีลี่เสียงสูง ชาลี
นะจริง
คามินี 현실적으로 찰리를 어떻게 부르고 있는지
전 찰리라고 이름을 부르는 것 같아요.
ส่วนใหญ่ก็จะเรียกชื่อพี่แน็กค่ะแบบชาลี
ใช่เขาจะเรียกชาลีชาลีชาลีครับผม
ๆถ้าเกิดความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะความรักครั้งเนี้ยมันไปถึงจุดแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยเราหวังถึงตรงนั้นเลยไหมคะ
ผมขอไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เพราะว่าหนึ่ง
결혼까지 생각하고 있 냐,여러 가지로 찰 리는
แม้แต่ตัวผมเองก็ยังเดาไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมเรายังต้องดูอะไรกันอีกยาวนานมากผมไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังไม่อยากทำให้ทุกคนเสียใจหนักเกินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
어떻게 될지 모르지
เราพยายาม ให้มันดีที่สุดแล้วก็แคร์คนที่ติดตามเรามากที่สุดผมจะไม่มาให้ความหวังในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผมใช่ครับ
최대 한 지 금을 최대 한 잘
อยากความสัมพันธ์อยากจะดีไปเรื่อยๆกว่านี้ก่อน
ดูแลรักษาไปใช่ไหม
ก็ เหมือนตามที่เขาบอกตอนแรกๆเลยนี่แหละที่เวลาเราสั่งอีกครั้งเขาก็จะเป็นฝั่งผมที่ออกตัวแรง หน่อยแล้วก็จะมีปัญหาตามมาตลอดแล้วก็จะเป็นฝั่งเขาที่บอกว่าอาจจะต้อง ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆเราก็อยู่กันบนโลกที่มันเป็นความจริงเลยก็ต้องขอโทษด้วยถ้าแบบไม่ได้แบบ มีมุมที่มันหวานบ้างมีมุมที่มันอาจดูแข็งกระด้างหรือมุมที่แบบไม่ได้ตามใจทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจรับสิ่งตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่ละครที่แบบว่าผู้กำกับมากำกับว่าบทมันจะต้องเป็นงี้จะต้องมาหอมมาจูบให้ทุกคนเห็นมันไม่ใช่แบบที่ทุกคนเรียกร้อง
보 여주는 식으로만 하는 게 아니 라 그리 고 현 실적 알콩 달콩 한 모습 만 보여줄 수 없으니 까 이해해 달라고
เราขอให้มันเป็นไปตามจริง ที่มันเป็นส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็ปล่อยให้เป็นตามที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
있는 그 대로 그 냥 흘러가는 대로
ตอนนี้เรียกว่า
กามิน happy กับสถานะตรงนี้
그리 고 이 관계에 대해서는 지금 기쁘고 행복하는지
그럼요. 너무 너무 기쁘고 행복하고 그냥 누군가를 좋아할 수 있다는 거는 진짜 기쁜 일이라고 생각을 하고요. 그리고 찰리가 지금 얘기한 것처럼 뭐 결과는 어떻게 될지 모르니까 많이 보완하고 많이 배우고 저희는 아직도 많이 서투르기 때문에 좋은 모습만 보여드릴 수 없을 것 같아요. 저희 뭐 찰리도 마찬가지고 저도 마찬가지고 서로 진심이고 가식이 없는 사람들이기 때문에 아마 좀 서툰 점이 있어도 이해해 주시고 긍정적으로 저희를 바라봐 주시면 감사하겠습니다.
ก็คือเขามีความสุขกับสถานะตอนนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ยินดีที่จะแบบคือแต่ว่าด้วยความที่เราจะด้วยความที่ต่างคนอย่างแตกต่างกันอยู่อะค่ะแต่ละคนก็ยังมีส่วนที่แสดงด้านที่ยังขัดติดๆขัดๆกันบ้างก็ยังต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ปรับ ใช่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ปกติที่ทุกคู่ต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ปกติที่มนุษย์เราต้องเจอกันอยู่แล้วมันจะสวยงามหมดไม่ได้แล้วยิ่งผมเป็นพวกแบบบางเรื่องผมก็โกหกไม่ได้ด้วยจริงๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างนี้แล้วเราก็ได้ดูอะไรที่มันเป็นแบบความจริงด้วยอะไรหลายๆอย่างมุมน่ารักน่ารักด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่านักมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีความสุขมากมีความสุขมากมีความสุขจริงๆก็หลายคนได้เห็นผมแบบยิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็ยังแบบอยู่ให้กำลังใจกันอะไรเป็นอะไรที่น่ารักมากต้องบอกว่าเรื่องผมเนี่ยคนยังอยู่กันมาถึง3-4เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะเพราะว่าคนจะหายไปอะไรเนี่ยผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยเพราะว่าหลายคนที่เขาติดตามเราตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนเป็นกำลังใจส่งให้เราขึ้นเรือไปไปพอวันนึงมันประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจดีแล้วแบบความรักมันก็เป็นอะไรที่พัฒนามากขึ้นทุกคนก็อาจจะเหมือนแบบว่าส่งน้องถึงที่แล้วอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกแฟนคลับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้เลยใช่ผมขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆครับ
อย่างกามินอยากมีอะไรอยากจะแบบฝากถึงแฟนๆไหมคะเพราะวัน
ขอบคุณค่ะ อ่า
อืม
นี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอด4 เดือนที่ผ่านมา
ยาวๆนะบอกเขาพูดยาวๆ
그리고 팬들한테 무슨 말씀을 하고 싶은지 좀 길게 부탁드리겠습니다.
아, 정말 항상 감사드리고요.
อ่าขอทำงานก่อนนะคะ
잠깐만 <laughs> 길게
ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ
어제도 정말 행복하고 오늘 여러분들을 이전에 드라마가 있냐고 아냐고 물어봤는데 드라마가 있는 사실을 알고 저희도 마냥 유쾌하지는 않지만 그래도 잘 극복하고 제가 다시 와서 여러분들을 다시 볼 수 있는 기회였기 때문에 조금 더 뭉클하고 감사하고 그런 마음이었어요. 그래서 어저께 혼자 일기를 엄청, 저는 좀 일기를 많이 쓰는 편이거든요. 그래서 이제 저도 마찬가지지만 드라마로 인해서 저희만 힘든 게 아니라 이제 팬 여러분들이 더 힘들고 그럴 거란 말이에요. 그래서 저는 그게 더 걱정되고, 저는 걱정하지 마세요. 저는 그래도 꽤 잘 회복하고 굉장히 좋게 생각하는 편이기 때문에 드라마나 이런 거는 신경 쓰지 말고 팬 여러분들께서 그냥 믿고
พอยาวก็ยาวเหยียดเลย
그 냥 긍 정적으로 모든 것을 긍정적으로 생각해 주시고 바라봐 주시고 그렇게 살아가 주시면 감사하겠습니다.
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ที่ก่อนหน้านี้มีพูดถึงเรื่องดราม่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นแต่ว่าเขาสองก็คือมันไม่ได้รู้สึกดีอยู่แล้วค่ะที่เกิดดราม่าแล้วก็เขารู้สึกเป็นห่วงแฟนคลับด้วยไม่ใช่แค่ว่าตัวพี่แน็กกับตัวกามินสองคนที่รู้สึกไม่ดีแต่แฟนๆก็จะเป็นห่วงด้วย